หั <laughs> วไปอย่างไาอีกเนะฝนอ้ยนี่สลบมาซ้อนอีกโอ้ยสิ่ยางสิฟ้อนสิสเต้นสิดน <laughs> เด้ <laughs> าแบบนี้ไอคือแฮปี้นเด้อเออยังไม่ต่อเตี <laughs> ย้ยว <laughs> เอาไใส่เอาไปใส่เนเปอร์ไฮโอ้เ oh, <laughs> พื่อนบ้านเนาใอ้เนเปอร์โอ๊คินแครปเนไ อีอย่างก็ไค่กับแป้งกันแป้งโรตีโรตีตตแต่แผ่นะนะอีอย่างนี้มันกล้องนี่ขนมขนมขนมนี่ก็แคนดี้อ้ยคือมันโซคิวแทะอเอามาไข่มาดูบอกพอเจอไหมครับป้าไปครับลงุงบอกขนมโซคิวแทะเป็นตาหักแพงแทะโอ้โหี่บอกขนม so น,ขน,มนีขนมได้นี่เอ้ยแจกไอ้ลูกๆละสามบ็อกพอดีเนเบอร์หน้าบ้าน เพื่อนบ้านทางหน้าบ้านเขาา็เจ็าเฮทพาดี้ลูกหลานข้าเจ้าวังวิกแก่นี่มันได้คนออกมาให้พะว่าเขาบ่าคอยได้ยุ่งกับพาดี้ขาเจ้าหูเอินค่ะเขากับป๋ไปด้ย่านลูกเขาไปดือ้อบ้านเพิ่นอ่าอนไาหูมันสิยากเขากับปอปอไปเห็นตอนนะอมืมันยากเพิ่นได้ยากเขาลูกเขาสิไปดือ้อบ้านเพิ่นมันดื้อยู่งงานตีร่งกายอยู่งานงาน,นี้ สามอันโอ้เห็นบล็อกเป็นตะแพงอืมรับปุ้ยมานเจ็ดโตมาใส่บล็อกใหญ่สองสามมือเนี่ยเรเต็มบล็อกละไา้กินนมดีแท้ดีว่ะได้แม่กับมีนมพอให้กินอยู่บ่อกปานไหมบำรุงแม่ยังไงทั้งน้ำทั้งหัวอาหารทั้งข้าวจีบำรุงแม่เพิ่นย่านบ่มีนมให้ลูกกินที่ห้องไม่งานยงนๆๆอยัง ง,างงงงงงรับปุยปุยกำลังจะเหมือนตามันเป็นตาเหมือนเขียวเป็นตาตาแพงค่ะตาแพงพอเป็นหอบเข้ามาบ้างเลยแกแต่ว่าหอบยังเขามาเอ๊ะคิดแต่เนี้ยหอบมาเต่พอเจ้านี้หอบมาน่อยขม้ยหอบคัดต้มขนมมาไว้ให้ลูกอีกน่ามันเลิศนะ มันเลด็ดจะตาย